มาดูความเคลื่อนไหวกันต่อทางด้านของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรกันบ้างนะครับเมื่อช่วงเช้านั้นได้ออกมาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวระบุว่ายังไม่มีการหารือเรื่องของเก้าอี้รัฐมนตรีแต่อย่างใดโดยจะต้องรอผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการจากคณะกรรมการการเลือกตั้งก่อนและก็ยืนยันนะครับว่าจะไม่มีการนิรโทษกรรมให้กับใครคนใดคนหนึ่ง นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรว่าที่นายกรัฐมนตรีได้กล่าวก่อนการเข้าประชุมร่วมกับแกนนำพรรคเพื่อไทยว่าขณะนี้ยังไม่ได้หารือเรื่องการตั้งคณะรัฐมนตรีเพราะต้องรอการรับรองผลอย่างเป็นทางการจากคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ก่อนและต้องรอให้พรรคร่วมรัฐบาลแต่ละพรรคหารือกันก่อนด้วย ทั้งนี้ไม่กังวลเรื่องการต่อรองภายในพรรคเพื่อไทยเนื่องจากเชื่อว่าสุดท้ายจะสามารถคุยกันได้พร้อมกับปฏิเสธว่าไม่มีการกำหนดอัตราส่วนสสสิบคนต่อรัฐมนตรีหนึ่งคน ส่วนจะมีการพิจารณาแต่งตั้งแกนนำกลุ่มคนเสื้อแดงเป็นรัฐมนตรีหรือไม่นางสาวยิ่งลักษณ์บอกว่ายังไม่มีการพูดคุยในเรื่องนี้แต่คุณสมบัติของผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีจะต้องมีความรู้ความสามารถตรงกับงานที่รับผิดชอบ
เพื่อไทยอะคะเพื่อไทยวางวาง
ไม่ได้คุยค่ะ ยังเลยค่ะ ยังเลยค่ะ เพราะว่าตรงนี้เราเองเราอยากขอให้ขั้นตอนทางด้านของการรับรองนั้นเรียบร้อยก่อนถึงจะมีการในเรื่องการการจัดครม.ค่ะ
มีความกังวลกับการต่อรองภายในพรรคเพื่อไทยเองไหมคะเพราะว่ามีกลุ่มก๊วนหลายก๊วนเหมือนกันภายในพรรคเพื่อไทยเองอะ
ก็เชื่อว่าสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คงจะคุยกันได้ค่ะ เพราะว่าเราเองเราอยากเห็นครม.นั้นเป็นชุดที่ทำงานได้แล้วก็มีประสิทธิภาพในการทำงานค่ะ แต่แน่นอนค่ะก็ต้องพิจารณาคนในด้วยค่ะ
ตกลงยังใช้อัตราส่วนสิบต่อหนึ่งใช่ไหม
ไม่มีอัตราค่ะ เราไม่ไม่ได้ใช้อัตรามาก่อนค่ะ
อย่างคนเสื้อแดงเนี่ยอย่างคนเสื้อแดงนี่คือมีข่าวว่าจะมีการแต่งตั้งให้เหรอทีนี้กระแสสังคมค่อยๆออกมา
ดูอะไร
ยังไม่มียังไม่ได้คุยกันเรื่องของการตั้งเลยค่ะ
ดู
อย่างที่บอกว่า เรื่องของการตั้งยังไม่ได้คุยกัน แล้วก็ตอนนี้เองเราก็ต้องคุยกับพรรคร่วมด้วยนะคะ เรื่องของการการจะนำคุณทักษิณกลับบ้านหรือไม่นั้น มันเป็นยังไม่ใช่เป็นเรื่องประเด็นที่จากที่เรียนว่าเราไม่มีนโยบายในเรื่องของการทำเพื่อคนคนเดียว
ส่วนกรณีที่มีข่าวว่าจะมีการรื้อฟื้นคดีพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนั้น นางสาวยิ่งลักษณ์ยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยไม่มีนโยบายในการนิรโทษกรรมเพื่อคนคนเดียว โดยทั้งหมดจะมอบหมายให้คณะกรรมการอิสระตรวจสอบและค้นหาความจริงเพื่อความปรองดองหรือคอป ที่มีนายคณิต ณ นครเป็นประธานเป็นผู้ดำเนินการ โดยจะให้ความเป็นอิสระ พร้อมย้ำว่างานแรกที่จะทำคือการเข้ามาสร้างความปรองดอง ไม่ใช่การมาแก้แค้นใครหรือล้างผิดให้กลายเป็นถูก
นอกจากนี้นะครับนางสาวยิ่งลักษณ์ยังบอกด้วยว่าสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชานั้นได้ส่งสารเพื่อแสดงความยินดีมายังตนด้วยแต่ก็ไม่ได้มีการพูดคุยกรณีปราสาทพระวิหารส่วนกรณีของนายวีระสมความคิดและนางสาวราตรีพิพัฒนาไพบูลย์นั้นนางสาวยิ่งลักษณ์บอกว่าทันทีที่ทางกกต.ประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการตนจะเดินหน้าหารือกับกัมพูชาในเรื่องที่ยังคงค้างคาอย่างเป็นทางการเพื่อเจรจาไปสู่ข้อสรุปและแสดงจุดยืนของประเทศไทยต่อไป